อุ้ยแม่ตัวนี้หนักมาก
อืมไอหอมใหญ่อะ
การเลือกการเลือกถึงกัน
เอาเด็กๆมาปาร์ตี้กันนะคะ
แม่ การเลือกตั้งอบจ
ปาร์ตี้เอาครีโมมาด้วยครีโมอยู่ไหน อ่าลูกี้ ไหนอาฟาน อาฟาน ยางดำ คีโม เอาเวล่าทำอะไรลูกเวล่า เวล่าขึ้นอยู่บนถังเลย กินเศษไม้ใบไม้ ลายลา ใครอีกอะ อ๋อหอมใหญ่ไปหาแม่อยู่หนู หอมใหญ่ไม่ยอมมาปาร์ตี้กับเพื่อนเลย หอมใหญ่มาปาร์ตี้ก่อนปาร์ตี้อืมตกแล้วตกตก เดินให้ชับอะลูกเดินให้ชับเดินให้ชับ ไปปาร์ตี้ก่อนปาร์ตี้ปาร์ตี้ จะไปหาแม่อย่างเดียว
แม่ตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
คิม คิโม